แล้วสี่เลยเหรอ สามพอ เต็มเฟรมแล้ว
อ่ะเรามาส่งน้องขึ้นรถกลับบ้านกันครับ
แล้วค่ะขอบคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี ได้เลย พรุ่งนี้เจอกันไหมคะ พรุ่งนี้เจอกันไหม ไม่ได้ไป พรุ่งนี้พ่อแม่ เจอกันที่วัดไร่ขิงนครปฐม วันนี้กลับไปนอนก่อน เดินทางถึงเช้า บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากเลยวันนี้สนุกมากเลย บ๊ายบาย
ครับเดินทางปลอดภัยจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดี
อ่ะเรามาส่งน้องต้นข้าวเดินทางกลับกันครับทุกคน อ่ะนี่ฮะน้องก็จะไปต่อที่วัดไร่ขิงนะครับพรุ่งนี้เรารอติดตามได้เนาะ พรุ่งนี้กับวงคารามาย ขึ้นเวทีที่วัดไร่ขิงนะครับรอติดตามกัน กลับแล้วลูกสาวครับผมกลับนะฮะ คุณทอมสันนะครับโบกมือ bye bye นะครับน้องทุกคนก็โบกมือ bye bye นะครับน้องเดินทางกลับนะครับ
มานะสวัสดีครับสนุกสนุกสนุนค่าน้ำมัน
สวัสดี ครับผมขอบพระคุณครับผม
สวัสดีครับ
อ่าฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ
ตามอยู่ตามอยู่ วันนี้มาใครครับ
วันนี้อ่า FC พี่ณรงค์
อ๋อมามาจากเมื่อวาน
ใช่ แล้วก็มาต่อที่นี่ฮะ
ครับ พักไหนกันเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ตีรถกลับเลยครับ ไป standby รอที่ที่
ไม่จริง
วัดไร่ขิงที่ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทัน
<laughs> สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับพี่ที่เป็นกำลังใจให้ครับ อ่านี่ครับน้องกลับนะครับทุกคนครับ อ่า
เรา
เดี๋ยวก็ไปรถที่เดิม
ที่เดิม
ไปไป
ครูเดี๋ยวกลับรถกับครู กลับรถ
เอาทุกคนเราเดินทางกลับกันครับ เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ครับทุกคนไป ส่งน้องรถเดินทางกลับแล้ว อืม กลับแล้วครับเฮียหมูสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โหเก็บของเยอะ
โอ้ขอบ โอ้ ช้าเลย ฮะ ร้อยกว่าเมตรเลยนะฮะ โอ้ สุด นะฮะ โอ้โหสุดยอดเลย เฮียยอดเก็บ ครับผมเอาสู้ๆครับเฮียหมู ไปพวกเราเดินทางกันครับ โอ้เดี๋ยวจะโต๊ะครับตอนนี้ หลังจากส่งต้นข้าวเดินทางกลับแล้วเราก็จะกลับกันนะทุกคน อ่า โต๊ะ สามพันห้าร้อย ตัว อ่าเอาพรุ่งนี้วัดไร่ขิงนะ นี่ครับบรรยากาศตอนนี้
เดินทางกลับปทุมธานีแล้ว
ครับผม เดี๋ยวเพจเพจอ่าเพจมานาสตอรี่นะครับ FC ที่อยู่ในเพจมาเพจ Facebook มานาสตอรี่ กระโดดมาที่แอปแดงมานาสตอรี่นะครับ กระโดดมาที่ YouTube นะครับเดี๋ยวขอลงทางเพจก่อน
ลาอยู่
โอ้โหนี่ฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะ เดินทางกลับเนาะ
พี่มินจ๋า หยุดไม่ได้แล้วจ้ะ พี่มินมาเต้นเลยพี่มินอ่ะ ชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลำตัวก็จองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ เรียนเรไรกล่อมเรื่องไกลกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกริ่งกรุงคอควายบอกประมาณบ้าน กลิ่นแก้มชาวไร่ไม่หอมใครสาวเมืองฟ้า การพูดการจาของข้าแก่เพราะข้าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวว่าเว้นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลำตัวก็จองกันได้เฮ้ย น้อง น้องไม่ถูกไหม น้องจะทาแป้งรอ ใครเป็นคนจริงใจ ยกมือขึ้นด้านหลังนู่นไม่มีคนจริงใจเลยเหรอ ยกมือหน่อยจ้า โอ้น่ารักจังเลยขอบคุณค่ะ เจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี นิ้วชี้ให้ด้วยนะคะ เจอแต่คนใจดำและชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจยังไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหมเอ่ย ถ้ามียกมือขึ้น แม่มายืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มนิดๆถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่างโสดนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเธอน่ะไม่ดีมีไหมแถวนี้โปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจ อยากเจอ อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถ อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักและใจดี นิ้วชี้ให้ด้วยนะเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขานั้นไม่ดียังมีไหมแถวนี้ เสมอ คนจริงจังจริงใจยังไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้นยกมือหน่อยตั้งและยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขอหนึ่งอย่างทั้งสองเธอ มีแฟนแล้วไม่เอารักเขานั้นไม่ดียังมีไหมแถวนี้โปรดนำเสนอ ความรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม อยากเจอคนจริงใจยังมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เอ่ย ขอเสียงคนจริงใจหน่อยจ้า โอ้น่ารักมากๆเลยยังไม่หลับกันนะคะเป็นสัญญาณให้รู้ว่า ยังไม่หลับ
นะครับผม ปรบมือให้กับตัวเองดังๆสักครั้งครับผมโอ้โหเต็ม